What do you want? Talk to me.
ก็ต้องอดทนอดกั้น
Quest นั้นหรือ
เจอผู้หญิงแล้วเหรอ
แซนดรา
เกิดต่อหน้าคนที่อยู่คนเดียว ไม่อ่านหรอก quest อะ ถ่ายรูปผีค่ะ เจอกดอีเวนต์แล้วก็เกลือ
เอ๊ะทำไมฉันหยิบไม่ได้อะ
ไม่เคยหยิบไม่ได้ คุณแบบหลอนจัด
โอเคปะลุย
It's real นะคะ It's real
แต่ใจขึ้นข้างบนคนเดียวเลยบอกเลยว่า ใครเขากลัวกันเกมเนี้ย
ควันขึ้นควันขึ้น
Where อืม
ไม่ค่อยน่ากลัวนะ เกมนี้บอกเลยไม่มีวันกรีด
อยู่ห้องใต้ดินนะคะ
โอ้โหพูดมาได้
แน่นอน เฉยๆเดินในความมืด
บ้านเล็กเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
ลงข้างล่างดิพี่
ใต้ดินลงยังครับ โอ้เสียงดังแกรกแกรกแกรกเฮ้ยข้างล่างของฉันได้ยินป่ะ
ใต้ดินเลยเหรอ
แจง เออ7 องศา4 องศาเนี่ย
อืมดุด้วยนะเราอะ
อือหืออือ
ถือเลื่อยฟันเลยนะมาเนี่ยผีเผลอเนี่ย นั่นแน่
โอเคครับเดี๋ยวผม ตั้งกล้องให้ละ
Talk to me
พี่ไม้ปิดไฟก็ได้ พี่
Talk to me
แต่เดี๋ยวดูกดออกไปเลย
Give us a sign
เจอกระดูก
Give us a sign
พี่ไม้ขึ้นมาถ่ายกระดูกกันหน่อย
ผมมีกล้อง
มันไม่คุยกับกูเลย
ขึ้นมาถ่ายกระดูกก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆลงไปพร้อมกัน
มาแล้วค่ะ
เป็นไฟพี่ปะ นี่ลงอยู่นี่
โอเคครับ อืม สว่างโล่เลยได้แล้วครับ
อุ้ยเอาเลื่อยมาทำไมวะพี่ไม้
กินเลยพี่
แทงผี
ตกใจหมดเลยกินเลยพี่ไม้หั่นกระดูกกินรส
ผีมานี่แทงสวนบอกเลยนะ
ปะ
go
น้ำปางแก่จัดไม่น่าไป
ไม่
เธอไปได้
ไหน
ข้างล่างนี่คือตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เลยพี่ที่พี่ยืนอ่ะ
นี่ไง
อุ้ยมี
เฮ้ยมีควันขึ้นว่ะ
freezing เหรอพี่ freezing
จบแล้ว
มี freezing อะไรพี่
อะไรครับผม มีใครโดนอะไรฮะ
พี่แจงก็เงียบไป
<laughs> ตกใจ
น่าจะ ช็อกไปแล้วฮะ
โดนหักคอเหรอพี่
ฮะ
โดนหักคอหรือ
โดนมันเท่ฉัน มันให้
เฮ้ย
โอ้ย ghost orb พี่ ghost orb
ไหนวะ
ข้าง ข้างไอ้ freezing temperature
เอ้ยโหมันไหลเห็นแล้ว
ghost orb
มองไม่เห็นเลยเอาหัวออกหน่อยดิ
มันอยู่ซ้ายแบบซ้ายมุมปริ่มๆเลยอะ
โคตรซ้ายอ่ะ
ซ้ายแบบซ้ายสนิทสีใส่หน้าแต่มีจริงแต่ถ้าอยากเห็นชัดคือเอาไปตั้งข้างนอกอีกทีอีกตัวหนึ่ง
ต้องตั้งกล้องใหม่
มันอยู่แถวๆโต๊ะอะโต๊ะทางซ้ายอะ
ตกใจ
อืมใช่ใช่
ปะ
go
ดุนักนะ
เฮ้ย
go พี่ไม้ถือกล้องมาป่ะพี่
เนี่ยวางบนโต๊ะเนี่ย ข้าวเหนียวตำปรุดข้าวเหนียวตำปรัด ข้าวเหนียวตำปรุดฉิบตัด
แห่ใส่ดีนะ แห่ใส่เหรอ
ไปเดี๋ยวไปเอาของมาเพิ่มพี่
มันแห่ใส่ฉันฉันจะตั้งกับเอ้า
ไม่เจอแต่เห็นนะ
เขาเมื่อกี้เราเห็นใช่ป่ะเราเห็นสองตา
เห็นนะ ฉันกับเธอฉันว่าฉันเห็นกับเธอแต่ต้องอาจจะไปต้อง
ก็ว่าเห็น
ลองตั้งเพิ่มอ่ะ
กับสมุดไปอีกเล่มแล้วกัน เผื่อไม่สะใจน้อง อยากจะเขียนเยอะ
อุ้ย
เท่าไหร่
ว้ายเด็กเด็กรู้เด็ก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 
ๆว้ายอะไรพี่ อะไร
เด็กผีวิ่งหาฉัน
อุ้ยเท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
สี่
โอ้มันวิ่งมาเลย
มันวิ่ง
ไอเด็ก
ตาหน้า
หาพี่ไม้
ผีน่า
ตั้ง
เมื่อกี้
เกลียดไอเด็กผีชอบวิ่ง
ใครเขาเอาเกลือมาโรยตรง EMF ว้าวออกดิมันมองไม่เห็น
ต้องบอกเอา EMF ออกดิพี่ใครจะเอาเกลือออกได้หรอ
ไม่ก็ EMF ออกจากเกลือดิ เอาออกให้หน่อยมือเต็ม
ได้ได้ได้อู้
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยมันเลอ
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สามไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
อยู่นี่
มันล็อกมันทำเพลงด้วยอ่ะ
ไหนอะ
นี่ไงน้อง
ไหนวะพี่
ไปแล้วโอ้โห
มันทำเพลงด้วยพี่น้องครับพ้องฝูง
ถ่ายได้ปะ
ลองดูดิ
ไม่ได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันทำเพลงอีกแล้วมันทำเพลงอีกแล้ว
เข้าไปถ่ายเข้าไปถ่าย
ไหนอะ
มันเมื่อกี้มันหลังประตูอะ
ไหนวะไอ้น้อง
ไปไหนแล้ววะ
เอ็งอยู่ไหนฟ้า
มันทำเพลงแบบ
ไปไหนอะ
คุณ ผีเด็กแม่ง สุดๆแล้วอะ
ไม่มีที่จุกเลยว่ะ
เฮ้ย
จูไม่ได้นอกจากแบบต้องขึ้นไปข้างบนอะ
พี่ ติดคัทเอาท์ว่ะ มันเดินว่ะพี่
เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้า
ถ่ายละ
ครับเปิดแล้ว
เปิดไฟเลยครับ
อีเมลอยู่ที่ใครหนึ่งอะ
หนูค่ะ
สมุดวางสองเล่มเลยเหรอ
วางไว้ในห้องนู้นนะ อันนี้มี spirit box ไหมคะ
สปีดบ็อกอยู่ข้างบนมีเอาไปคุยเลย
อ้าว แกนางปิดไฟ นางปิดไฟแล้วเดี๋ยวเปิดแป๊บ
Talk to me. Talk to me.
เอ้ยนางไม่ได้ปิด
Talk to me. Talk to me.
นางปิดแค่สวิตช์
Talk to us. Talk to us. What do you want? What do you want?
เราจะ standby อยู่ตรงนี้นะคะ
What do you want?
What
Do you want? What do you want? What do you want?
What
พี่อยากเข้าไป
Give us a sign.
Give
Sign. Give us a sign.
Give
Sign. มันนิ่งจังวะ
ออกมาดิ
Give us a sign.
Give
Sign.
เราถ่ายไม่โดน footstep เลยอะทำไงเดี๋ยว
ปางลองดิ
อ่ะพี่ถ่ายรูป อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาพี่ถ่ายเร็ว
อุ้ยอุ้ย ไหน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 อะไหนอะ
ในห้องในห้องในห้องเท่าไหร่พี่
มันร้องเพลงมันร้องเพลง
ตรงนี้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 
อยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงไหนวะ
ไหนวะ ไหนวะได้ยินเสียงหัวใจ
ถ่ายได้แล้ว
น่าดิ
เสียงหัวใจเต้นรัวๆแต่แบบไหนวะ
แต่ถ่ายได้แต่ถ่ายได้แต่ถ่ายได้มาอยู่หน้าปักเลย
EMF เท่าไหร่ EMF เท่าไหร่
EMF เท่าไหร่ดูดิ โอเคถ่ายติดผีแล้วถ่ายติดผีแล้ว
อยู่ไหน EMF
<laughs> เข้าตู้ก่อน <laughs>
พี่ไม้ พี่แจง
อะไร
พี่เอา EMF มาถือหน่อย เดี๋ยวหนูคุย
โอ้มันยืนหน้า
ฮัลโหล
คัดเอาท์เลยเหรอ ให้ปางลองไปคุยกับหน้าคัดเอาดิ
เหมียว
ไปด้วยกันดิ
ฮัลโหล ghost
อุ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาออกโอ้มันเดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไหนอะ
มันอยู่ในห้องนั้นว่ะในห้องนั้นเลยอ่ะ ในห้องนั้นแหละ คือ
Give us a sign
ที่เด็ด
มาแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว ปางหยุดคุย
ปิดเลยปิดเลย
รอแล้วเหรอ
ออกแล้วออกแล้ว
รอละ
<gasps> อยู่ใกล้มาก
โอ้โอ้โห
หันหน้าเข้ากำแพงก่อนหนู
ตุบตับตุบตับตุบตับ
โอ้ยเด็กผีดุ ดุจริงๆอ่ะพี่
คือไม่มีที่จูบอกเลยว่าตรงเนี้ยคือต้องซ่อนตู้
อืม
บอกแล้วมันหาเจอในการฟังเสียงเรา
โอเคอ่ะมันไปละ
มันยังไม่ไปไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
Sandra where are you
ในห้องอุ้ยกวาด
โอ้ ยพี่มาแล้วพี่
มัดมัดมัด
เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาสี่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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
Talk to me.
ปวดหัว
What do you want? Talk to me. อะไรอะไร
มัน
เออ
อะไรอะไร
อยู่เนี่ยมันวิ่งมามันวิ่งมา
อุ้ยหนูไม่ชอบเลยเกลียดมากเลยตอนมันวิ่งอ่ะน่าเกลียด
โอ้ ย
What do you want?
แต่ตัวนี้ไม่คานนะ
เออแม่งวิ่งอย่างเดียวเลย
คานคานพี่เวลาเดี๋ยวมันล่าเดี๋ยวมันคานตอนมันแกล้งอ่ะมันจะวิ่ง What do you want? Sandra
Yes sir
Talk to me.
ปางต้องไปคุยหน้าคัดเอาเว้ย
Talk to me.
ใกล้มาก
ไม่เอา
ทีเด็ด
ไม่เอาพี่มันเปิดประตูแล้ว
บอกเลยตรงนั้นน่ะ
What do you want? เท่าไหร่พี่
มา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 
มาแล้วพี่พี่แจ๊คว้ายพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊คอย่าขังหนู
ฉันไม่ได้ขังแก
เออ <laughs>
ฉันยังไม่ได้ปิดประตูเลยไม่ห้า
พี่มันห้าป่ะเมื่อกี้ เท่าไหร่
สี่
หลบอยู่ สี่เหรอ
สี่
อยากแง้มดูจังเลยแต่กลัวตาย
อย่าแจงถืออยู่
ถืออะไรวะ
พี่แจ๊คเมื่อกี้พี่เหมือนพี่จะขังหนูอ่ะพี่จะไม่ให้หนูเข้าตู้
ฉันไม่ได้ <laughs>
ฉันน่าดุมากเลยอะทุกคน
เออตัวนี้ดุจริง
อุ้ย
ขอดุดุก็ได้ดุดุว่ะตามขอจริง
เฮ้ยดูส่งท้ายดีแล้ว
ๆดุจริงอันเนี้ยดุจริง
แต่เรายังไม่มีหลักฐานเพิ่มนะเราต้องเอาอะไรเพิ่มมะเนี่ย
สามอย่างอะ
EMF ก็ไม่ขึ้น
EMF เป็นเอ
Spirit Box แล้วก็ Ghost Writing
อืม
Freezing กับ ghost Orb ตอนนี้ได้แค่เนี้ย ไปแล้วมั้งไปยังไปแล้ว
เปิดไฟก่อนพี่
ลองเอาหนังสือไปวางข้างในดิ
ฟังแล้ว
ข้างในแบบคัทเอาท์อะ
โอ้ เออวางหน้าคัดเอาไว้พี่
อยู่ไปดิ
จุดเกิดน้องอยู่ตรงนั้น
ไม้เอาไป
ไม่
Sandra Where are you?
ปวดหัวกับพวกแกจริง
Sandra
อืม
Show yourself.
โอเค
Sandra ว้าย
อะไร
เป็นไรครับ
แซนดรากับพริบไฟใส่หนู
โถนึกว่าทำอะไร
Show yourself.
โอ้ย
อะไร
เป็นอะไร
นางรอใส่หนู
สี่สี่สี่
<laughs> โอ้โห
Show yourself.
กรีดได้แบบว่าหมดทุนสตรี
Where are you?
ไม่อายุนะ
Where are you? What do you want? Hey Sandra, what do you want? Where are you? ว้ายพี่แจง
ยัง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 มันยังไม่มา
What do you want?
มาแล้วมาแล้วปางปางเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ว้า
มันคานออกมาเลยคานออกมาเลยคานออกมาเลย
เร็วเร็ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหนอะ
ขึ้นออกไปข้างนอกไปขึ้นชั้นสองแล้วมั้ง มันไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันตามมาหาคอแกนะ
Sandra
ยังไม่พูดอีกนะยังไม่เลิกพูดอีกนะ โหใกล้มาก
มันเดินอยู่หน้าห้องเราเนี่ย
มันไม่ตอบ EMF ก็ไม่ดังมันไม่ตอบไม่อะไรเลยอ่ะ
หนักมาก เขียนก็ไม่เขียน มันเขียนป่ะพี่
อาจจะต้อง
ไม่เขียนด้วย
พี่เข้าไปดูแล้วปะเดี๋ยวรอมันล่าจบคราวนี้แล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดู
ใช้หลักสากล
พี่ว่า
นี่คือภายในร่างกายของพี่แจง
น่าจะเป็น Spirit Box ว่ะเพราะว่าดูเท่าไหร่แม่งคือต่อให้มันโชว์ตัวเอาไปจีบมันก็สี่
มัน ไอ้นี่เว้ยพี่ ตอนหนูถามมันอะว่า where are you มันกระพริบไฟตอบ หนูสังเกตมา3 รอบแล้วมันกระพริบไฟตอบ
อาจจะเป็น Spirit Box ก็ได้เด็กมันไม่ชอบตอบอ่ะมันไม่มีปากเนาะ
ถ้าเป็นบล็อกก็คือจะเป็นแม่นะ
อืม
แต่แม่มันก็ชอบที่มืดอยู่นี่ เราก็ไม่ได้เปิดไฟกันเลยใช่ปะล่ะ ไปแล้วพี่
ใช่ใช่
น่ารำคาญอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หนังสือเขียนหนังสือเขียนจบแล้ว
เฮ้ยเขียนเหรอโอ้โห
เขียน
ไปแล้
ผีเป็ด
ว
ผมบอกแล้วต้องไว้ข้างในแขวนอะไรครับยูเลว่ะยูเล
หรือเปล่า โอ้เกือบแล้วนะเกือบดาวแล้วนะ
โอ้
ยูเรอิ
นางเป็นยูเลยนะ
หมดแล้วเนี่ย quest ยังไม่เสร็จเลยวะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
นี่ไง
ยูเร
อ๋อจำผิดมาจากรอบเมื่อกี้โอ้โหน้องเกิดที่หน้าตู้ไฟเลยนะคะพยายามปิดไฟให้เราบ่อย
คือแบบเกิดมาพร้อมปิดอ่ะ <laughs> เกิดมาปิดเลย
ๆเออ
<laughs>
โคตรดุเลยค่ะเป็นยูเลยนะ
ฉันเป็นคนถ่ายป่ะกลับบ้าน
อ่ะ
นับว่าเด็กส่งท้าย
น้องปิดไฟแล้วพี่ โอเคค่ะกลับบ้านได้เย้
เออให้มันอยู่ไปคนเดียวไปอยู่ในความมืดไปนี่เด็กเปรต ไว้ ชิว
ยูเรคี
สุดย
แป๊บนึงนะคะ
เอ้ยทำไมเราตอบยูเลแต่มันเป็น
เอ้า
demon อะ
อ้าว
บั๊กปะเนี่ย
ไม่ผมว่า ghost orb ที่เห็นน่ะน่าจะผิด
แสดงว่ามันไม่มี ghost orb
น่าจะไม่ใช่ถึงบอกอะผมอยากมั่นใจแต่ผมหาไม่เจอที่
เออ
แล้วหล่อนสองคนบอกว่าเห็น ghost orb แน่นอน
พี่มันเห็นจริงๆนะมันเห็นจริงๆแต่มันเห็นแวบเดียวอะ
มันเห็นแรป
มันเป็น spirit box ว่ะ ghost writing แล้วก็ freezing โหโดนผีแกล้งเต็มๆเลย
อืม